รักรู้ไหมว่าคำว่ารัก
เออวางไว้ตรงนั้นแหละสวย เอ้ยไอ้รัฐ คุณกนิกาแต่งตัวยังไม่เสร็จเหรอ
นั่นดิ ยังไม่เสร็จกันอีกเหรอ
ตรงนี้แหละครับพ่อ
ที่นี่เหรอ
ใช่ครับ
คุณเมธดิ้นแล้วค่ะไปเลยไหม
ไป
ไปนี่เลยค่ะ
ไปเลยค่ะไปเลย ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
คุณสองคนมาได้ยังไงคะ
ผมมีเรื่องสำคัญจะคุยกับคุณครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
สบายตรูดนะจ้า
อ้าว คุณกนิกาไปเข้าห้องน้ำไปกินคลี่เหรอ
เข้าห้องน้ำเฉย
เอาเหรอ
พอดีน้องกนิกามีเพื่อนมาหาค่ะพวกเราก็เลยเดินมาก่อนค่ะ
คุณกนิกามีเพื่อนด้วยเหรอไวรัส อ้าวกูถามไม่ตอบ มึงจะไปกินคลี่เหรอ
ไปหากนิกา
เอาเหรอ
คลี่ทั้งวัน
อ้าวไอ้ใหม่ย้ายคลี่เอ้ยย้ายกล้องด้วย
คุณมีเรื่องอะไรจะคุยกับเราเหรอคะ
เรื่องดอกไม้โลหะของคุณไงครับ ผมรู้แล้วว่ามันคืออะไร
คุณรู้อะไรมาบ้างบอกเราได้ไหม
ผมทราบมาว่ามีเจ้าหญิง หายสาบสูญไปพร้อมดอกไม้โลหะดอกหนึ่ง มันต้องเป็นของคุณแน่ๆ
หมายความว่าอะไรคะ
ก็หมายความว่าผมรู้แล้วว่าคุณคือ
พวกคุณมาที่นี่ทำไม
ผมขอคุยกับเธอแป๊บหนึ่งครับ
ไม่ได้ กนิกาอยู่ในความดูแลของผม และผมไม่ไว้ใจพวกคุณ
คุณรัฐ เราขอคุยกับคุณสุธีแป๊บเดียว
ไม่ได้ ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ไว้ใจพวกนี้ อีกอย่างตอนนี้ทุกคนกำลังรอคุณอยู่
คุณรัฐ สิ่งที่ผมกับสุธีจะพูดกับคุณมันเกี่ยวกับชีวิตของคุณ คุณไม่อยากรู้เหรอ
คุณรัฐคะ
ผมไม่รู้นะว่าพวกคุณรู้ได้ไงว่ากนิกาอยู่ที่นี่ แต่ผมขอเตือนไว้เลยว่าถ้ายุ่งกับเธออีก ผมเอาเรื่องแน่ ครับ พร้อมไรเมธถ่ายได้เลย
คุณรัฐ คุณทำแบบนี้กับเราไม่ได้นะ เรายอมรับปากช่วยงานคุณไม่ได้หมายความว่าคุณจะมาห้ามไม่ให้เราคุยกับใครก็ได้ ในเมื่อสองพ่อลูกนั้นเขาตอบคำถามในสิ่งที่เราอยากรู้ได้แล้วทำไมคุณไม่ให้เราคุยกับเขาก่อน
ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ไว้ใจเขา
แต่เราไว้ใจ ถ้าคุณอยากให้เราช่วยถ่ายงานให้คุณ คุณต้องยอมให้เราไปคุยกับคุณสุธีก่อน
กนิกา
เราขอร้องนะ เราคุยกับเขาแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะมาช่วยถ่ายงานให้คุณ
กนิกา
เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นวะ ทะเลาะกันเหรอ?
ตกลงพวกคุณมีอะไรจะบอกเราคะ
ก่อนอื่นผมขอถามคุณตรงๆนะครับ คุณคือเจ้าหญิงแห่งเมืองมรกตใช่ไหมครับ
คุณรู้
ใช่ แล้วผมก็รู้อีกด้วยว่าที่คุณมาที่นี่ได้เพราะว่าดอกไม้โลหะที่คุณเก็บไว้
ใช่ เรามาที่นี่เพราะมัน แต่ตอนนี้เราพยายามหาทางกลับบ้านเมืองของเราอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสองคนจะช่วยคุณเอง
แล้วคุณกนิกาเข้าไปคุยกับใครวะ ทำไมแกปล่อยเขาไว้คนเดียว
เขาขอฉันไว้นี่หว่า
แล้วถ้าเขาโดนจับตัวไปแกจะว่าไงวะ แกเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าเขายิ่งความจำเสื่อม จำอะไรไม่ได้ หายไปไหนวะ ไปไหนวะ แกเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าเขายิ่งจำอะไรไม่ได้ ถ้าเกิดเจอมิจฉาชีพขึ้นมาซวยเลยนะเว้ย
พวกมึงจะทำงานกันไหม
ทำครับ เอ้าเฮ้ยพวกมึงจะทำงานหรือเปล่า เฮ้ย เอ้าไอ้จ้ำจัดไฟดีๆดิ เร็ว
ในชีวิตของผมผมเฝ้าคอย ที่จะพบกับองค์หญิง และวันนี้มันก็มาถึง
พวกคุณเคยไปบ้านเมืองของเราไหม
ไม่เคยครับแต่เราอยากไปมาก เรามาที่นี่เพราะว่าช่วยหาทางพาองค์หญิงกลับไปเมืองมรกตครับ
แล้ว คุณรู้ไหมว่าจะช่วยเราได้ยังไง
ก่อนอื่นเจ้าหญิงต้องมอบดอกไม้นั้นให้เราก่อนเราจะได้นำดอกไม้นี้ไปให้กับพ่อหมอเพราะพ่อหมอเนี่ยสื่อกับอดีตได้แล้วท่านจะนำดอกไม้นี้ไปทำพิธี
แล้วถ้ารู้ว่าสำเร็จ เราก็จะพาองค์หญิงไปทำพิธีเพื่อที่จะเดินทางกลับไปยังเมืองมรกตทันที องค์หญิงพอจะนำดอกไม้มาให้เราได้ไหม
ผมถามคุณจริงๆ ทำไมคุณถึงไว้ใจสองพ่อลูกนั่นจัง ผมไม่น่าพาคุณไปร้านนั่นแต่แรกเลย
เพราะเขารู้ไงคะว่าเราคือองค์หญิงกนิกาเกสร
แบบนั้นผมยิ่งเป็นห่วงเขาไปใหญ่ เขาอาจจะหลอกใช้ความเป็นเจ้าหญิงของคุณไปเอาไปทำประโยชน์อะไรก็ได้
ผมสั่งให้ลูบไล้แขนไง ทำไมถึงได้พูดยากพูดเย็นอย่างนี้
นี่คุณเราชักจะทนคุณไม่ไหวแล้วนะคุณราเมศกล้าดียังไงมาสั่งเรารู้ไหมว่าเราเป็นใครนี่ถ้าเราอยู่เมืองมรกตนะป่านนี้หัวคุณหลุดจากบ่าไปแล้ว
อะไรนะ เธอจะย้ายออกไปอยู่ข้างนอกเหรอ ค่ะ
ในที่สุด เรื่องราวที่ถูกลิขิตเอาไว้ ก็เกิดขึ้นจริงๆ
อ้อนวอนแต่ท้องฟ้าดวงดาราให้คอยดูแลคุณวันที่เราต้องไกลอย่าให้คุณเป็นของใคร ฝากความคิดถึงผ่านดวงจันทราในยามราตรีถึงใจที่มีผมมีแค่คุณไม่เคยแปรผัน แม้ระยะทางจะทำให้สองเรา นั้นต้องไกลกัน ไม่อาจจะคาดคั้น แต่ขอให้คุณได้โปรดจงเชื่อใจทุกคำมันสัญญายังจดจำไม่เลือนหายไป สุดขอบฟ้าแสนไกลเมื่อมองนภาได้แต่คิดว่าคุณจะเป็นเช่นไรเป็นห่วงเสมออยากอยู่ดูแลคุณข้างกายอ้อนวอนแต่ท้องฟ้าดวงดาราให้คอยดูแลคุณวันที่เราต้องไกลอย่าให้คุณเป็นของใคร ฝากความ มคิดถึงผ่านดวงจันทราในยามราตรีถึงใจที่มีผมมีแค่คุณไม่เคยแปรผัน รักกันชัดเจนโดยไม่พำพันนั่นนาทุกครั้งที่หลับตามีคุณในฝันทุกคราให้เป็นสตรีที่รักที่สุดเทียบเท่าแม้นได้แค่คุณเท่านั้นที่ผมนั้นจะให้เป็นภรรยาสุดขอบฟ้าแสนไกลเมื่อมองนภาได้แต่คิดว่าคุณจะเป็นเช่นไรเป็นห่วงเสมออยากอยู่ดูแลคุณข้างกายนอนท้องฟ้าดวงดาราให้คอยดูแลคุณ วันที่เราต้องไกลอย่าให้คุณเป็นของใคร ฝากความคิดถึงผ่านดวงจันทราในยามราตรีถึงใจที่มีผมมีแค่คุณไม่เคยแปรผัน